โอ้ ท่านทุกคนดูนี่
เนี่ยด้วย
ฮะน่วมเลยเหรอ จมกี่วันแล้วนี่
จม
ลุงถามเขาดูอู้
จมกี่วันแล้วล่ะพี่
คืนนะ
เมื่อคืนบอกอันนี้จะเอารถอะไรมาลากครับ
โอ้ตัวเดินไปเอาต้นมะพร้าวอยู่
อ๋อเอาไมโครอีกตัวมาลาก
ดึงกันแล้วมันขึ้นมาจากนู่นมาถึงนี่มันไม้มันหมด
เอาไม้หมดก่อน
อันนู้นมันซุดลง
อ๋อเอาเอาต้นมะพร้าวมาวางตรงนี้
ไม้คันนู้นเหยียบ
แล้วก็เหยียบขึ้น จมเมื่อคืน
อ๋อ มามาดึงรถเกี่ยวตั้งแต่เมื่อคืนเหรอครับ แต่รถเกี่ยวจมแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานก็ตอนบ่ายสาม
แล้วเอาแมคโครมาตอนเย็น เรียบร้อยเลย
อู้นี่เป็นดินทราย
อันนี้แมคโครเดินยังไม่ถึงนู่นเหรอครับ
เดินถึงนั่นเองอ่ะไปถึงตรงบ่อน่ะ
เดินมาถึงตรงนี้เอง
ยุบลงกัน
โอ้โหอันตรายเหมือนกันนะช่วงนี้ที่แต่ดูข้างล่างมันแบบเหมือนดินทรายน้ำซับอ่ะเนาะ
ดินทรายดิน
หุ้ยน้ำออกเลยเดี๋ยวลุง
เป็ด เป็นทรายขี้เป็ด
โอ้โหสามสองศูนย์ดีเรียบร้อย อ้วนอันตรายช่วงนี้
เข้ามาน้ำเต็ม น้ำขังหมดป่ามุงป่ามัน
ไหนตอนเข้ามาเมื่อวานเหรอครับ
เข้ามาว่านั้นมืดแล้ว
สวัสดีครับ
แมคโครย้ายมาตอนตอนเย็น
มองไม่จมแล้วมันมองไม่เห็นทางนี้อ่ะ
ซีนครับ ลุงอันนี้เราอยู่โซนไหนนะพิจิตรบ่หรือกำแพงเพชร
อ๋อ
กำแพง
เราอยู่กำแพงเพชร
โอ้เราอยู่กำแพงเพชรครับ มามาดูโซน
โอ้ แต่แมคโครอีกตัวหนึ่งเดินไปเอาต้นมะพร้าวอยู่
เอา วางปากบังขี่แล้วคันนี้เกี่ยวดึงแล้วมันหน้ามันซุดลง
เรามาไกลเหมือนกันนะ ไม่โคจมครับ
อ๋อ
มันไม่มีไม้เกี่ยว
อันนี้ยัดไม้แล้วเหรอครับในใต้นี้
มันยัดไม้มันหลุดไม้มาแล้วไม้มัน สี่ท่อนเองไง
อืม
ไม้อยู่ช่วงนู้นอ่ะ
โอ้มันเขา
มันเลยไม้ไปแล้ว
มันจะขึ้นแล้วแต่ทางนู้นมันซุด
เนี่ยหัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้โหดู น้ำไหลโจกโจกเลยทุกคน
ดูครับ มันสไลด์ดินสไลด์
จะมีรถเกี่ยวอยู่นู่นนะนู่นทุกคนดู
อันนี้เขาอย่างนี้เตรียม ไม้ไม้มะพร้าวต้นมะพร้าว เก็บ
ทางนั้นรถเกี่ยวจมครับ
อุ้ย อุ้ยขนาดเดินมายัง
ทางนี้แมคโครจมเรียบร้อยครับ แคทสามสองศูนย์ ดี ทู ปกติแล้วดินแถวนี้มันจมไหมครับแมคโครไม่ค่อยจมเหมือนกันเหรอ มีมีบ่อยเหรอครับจมรถจมแมคโครจมเนี่ย
แล้วเขาก็ เอามาดึงกันกระจม
แสดงว่ามันเป็นเขตเขตตรงไหนอันตรายก็อันตรายหมดเลย โอ้โห
ตายที่เจ็ด
โอ้โหเอ้ย นี่มันเป็นดินทรายแบบนี้ทุกคน เขาเรียกว่าทรายขี้เป็ดเหรอ
เอา ไม้หมด
นี่ครับเอาตัวหนึ่งมาดึงแล้วแต่ว่าดินมันซุดแบบเนี้ย เป็นหลุมเลย
เขาก็ดิ้นมาจากฝั่งนู้นนะ
เขาก็เลยต้อง
ดิ้นมาประมาณ
ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วเนี่ย
เขาก็เลยต้องรอก่อน
สามเมตรสี่เมตรนี่แหละ
ไม้ ไม้ไม่
ไปเอาไม้มาก่อน
หอยเล่มันยืนแล้วดึงแล้วมัน ทิ่มลงมา
แล้วก็เนี่ย
เออกุญแจรถอ่ะ เออ เรียบร้อยครับ ผมจะจมไหมเนี่ย ทุกคน
ฮะเคยเคยปลูกมันไหมเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันอะไรเนี่ย
ตัวนี้เหรอ ไม่รู้อ่ะตรง
พันธุ์อะไรเนี่ย
น่าจะแปดเก้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ โอ้เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ย คนเดินยังลำบากอ่ะ เอาดิ เราอยู่โซนกำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรก็รถจมเหมือนกันนะ ไม่ใช่จมแต่บ้านเรานะ เราอยู่ต่างประเทศก็จมเหมือนกันครับ เฮ้ย ต่างจังหวัด เอ้ย ขออภัยครับ ต่างประเทศรักษาโกอินเตอร์เหลือเกิน นี่ครับ ดินมาจากนี่เลย บบบบสามสองศูนย์ดีทู ยี่สิบกว่าตันนะ อันนี้แค่เดินมายังไม่ได้ลากนะทุกคน เดินมาจะไปลากรถเกี่ยวครับ อู อ่วมเลยแบบนี้ ถ้าฝนตกมาเรียบร้อย เขากำลังถอนมันนะเนี่ย จมตั้งแต่เมื่อคืนครับ
เอาแล้วเมื่อคืนนอนนี้ด้วยครับ แล้วเราก็อันนี้อันนี้ต้องถอดท่อหายใจออกไหมเนี่ย เพราะมันจมอย่างเงี้ยมันต้องถอดออกไหม
แต่ว่าก็อย่างว่าครับรถจมอย่างนี้ก็อันตรายนิดนึงครับ ถ้าท่อหายใจถึงพื้น มันสามารถดูดน้ำเวลาเราดับเครื่อง มันดูดน้ำดูดโคลนขึ้นมาได้นะครับ ก็อันนี้ผมก็
เออแล้วต่อลงมานะมันจะเออแล้วควันเผาเลยนะเครื่องพังเลยอ่ะ
ได้ยิน อ่าพวกที่เขามีประสบการณ์นะ เขาเล่าสู่กันฟังนะครับ
อันนี้อันนี้อยู่ข้างบน ไม่ได้ต่อลงไป นะ เอาละเทเลอร์ที่อยู่ข้างนอกน่ะเป็นคันนี้บอก นะ
โอเคครับผม
อันนี้รถนายกเหรอ
ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะทำไงต่อ เขาจะกู้หรือจะลากหรือยังไง ก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
หยุดแล้ว